สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Kitchen Enjoy กันอีกเช่นเคยค่ะ ก็วันนี้นะคะจะจะพาทุกคนเนี่ยไปทำเมนู ข้าวกะเพราเบค่อน หมูหมัก แล้วก็ไข่ข้นค่ะ คือยาวมากเลยนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ในส่วนของกะเพราเนี่ยจะมีเป็นใบกะเพราค่ะพริกกับกระเทียมตำหมูหมัก เบค่อน และส่วนของไข่ข้นนะคะ จะมีเป็นไข่ไก่สองฟองและเนยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ทำกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราทำการเปิดไฟกันเลยค่ะ ใช้เป็นไฟกลางนะคะ อันนี้ในกระทะของจอยเนี่ยจะมีน้ำมันอยู่แล้วเนาะ เป็นน้ำมันทอดไข่นะคะ เราก็จะเอาน้ำมันจากตรงนี้แหละผัดเลย พอกระทะใกล้ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใส่เป็นพริกกระเทียมที่เราได้ตำเอาไว้แล้วเนี่ยลงไป เดี๋ยวเราแบ่งดีกว่าเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวแบบจะเผ็ดเกินไปนะคะ เราจะผัดให้หอมเลยค่ะ ตามด้วยหมูหมักค่ะ เบคอนค่ะ เดี๋ยวจอยขอเพิ่มน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาปรุงรสชาติกันเลย น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอย ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำปลา โอเค แล้วก็จะผัดให้เข้ากันเร่งไฟได้เลย เดี๋ยวจะขอชิมรสชาตินิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไง อร่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เป็นไอ้นี่เลยกะเพรา เดี๋ยวจะขอใส่เป็นซีอิ๊วดำนะคะ แต่งสีนิดนึงนะ สีเขาจะได้แบบสวยๆนะคะ ใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะ เราก็จะปิดเตาเลย นี่นะคะ เสร็จแล้ว นี่ค่ะ น่ากินมาก เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปทำตัวไข่ข้นกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำในส่วนของไข่ข้นกันบ้างนะ ตอกไข่เลยค่ะ จะจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วขาวตาเห็ดหอม เอ้ยไม่ใช่ตาเห็ดหอม ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม แล้วก็เป็นพริกไทยป่นนิดนึงนะ แล้วก็จะตีไข่นะคะ ให้เข้ากัน พอดีว่าอันเนี้ยไข่อะค่ะ จะเอาไปเข้าตู้เย็นเนาะ เขาก็เลยจะไข่ขาวกับไข่แดงก็เลยจะแยกกันแบบนี้นะคะ อ่ะ เราตีประมาณนี้แล้วกัน พอให้เขาเข้ากันนะคะ เดี๋ยวไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำตัวไข่ข้นกันนะ เราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยกระทะร้อนแล้วนะ จะจะใส่เป็นน้ำมันลงไปค่ะ เดี๋ยวขอร่อนกระทะนิดนึงนะ ให้น้ำมันแบบเคลือบทั่วๆ ใส่เนยนะคะ แล้วก็ไข่นะคะ ใส่ลงไปเลย เนยเนี่ยใครจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะ อันนี้เพิ่มความหอมค่ะ เราจะแบบทำอย่างเงี้ยทุกคน ยุ่มๆเข้ามาตรงกลางนะคะ ให้เขาเยิ้มๆ แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะไข่อันนี้ เนี่ยพอแล้ว จะปิดไฟเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสุกไปมันจะเป็นไข่เจียว เดี๋ยวเอาไปราดใส่ข้าวกันเลย อันนี้จะเป็นข้าวที่จอยได้ตักไว้นะ ไข่ข้นคือจะยังทำไม่ค่อยเซียนนะ อันนี้น่าจะแบบแอบสุกไปนิดนึง แต่ว่าระดับความสุกเนี่ยทุกคนสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ เดี๋ยวขอแต่งด้วยผักชีเพิ่มสีสัน อ่า ประมาณนี้ เท่านี้นะคะ ข้าวผัดกระเพราหมูสับ ไม่ใช่ เท่านี้นะคะ ข้าวผัดกระเพราแล้วก็ไข่ข้นเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยก็จะเป็นผัดกระเพราของเรานะ รสชาติก็คือจะเข้มข้นมากๆเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นข้าวไข่ข้นนะคะ ที่มีความเยิ้มเล็กน้อยนะ นี่เลย ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และถ้าเกิดว่าไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆจากจอยเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ